สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกพาพี่พาน้องมาอยู่ทงอยู่ทาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายเพ็ญมาเป็นเด็กเลี้ยงควาย <laughs> แบบจำเป็นแบบกระทันหัน พอดีว่าน้องสาวยายเพ็ญบ่อยู่ค่ะทุกคน ไปขอนแก่น ไปส่งลูกสาวให้ยายเพ็ญนี่แหละบ่อยากให้ยายเพ็ญน่ะขับรถทางไกลว่ายายเพ็ญสุขภาพบ่ค่อยดีอีกอย่างหนึ่งกะเพิ่งประสบอุบัติเหตุยังบ่ทันได้โดนเนาะค่ะ เลยบ่อยากให้ขับรถทางไกล เลยจำเป็นต้องมาเลี้ยงควายให้น้องสาวค่ะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญบ่ได้เลี้ยงมาโดนเนี่ยค่ะทุกคนเลี้ยงแต่สมัยยายเพ็ญน่ะ บ่ทันได้เข้ากรุงเทพเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยไหมค่ะยังเป็นเด็กหญิงไหมค่ะทุกคน ช่วง นี่แหละค่ะช่วงตั้งแต่จำความได้เนาะค่ะเนาะ6-7 ขวบ ก็เริ่มเลี้ยงมาเลยค่ะจนฮอด14 ปี เข้ากรุงเทพแล้วค่ะทุกคนยายเพ็ญเลี้ยง ตะพุ่นเนี่ยค่ะยายเพ็ญกำลังจะได้มาจับอีกทีนึงอะย่านเนี่ยค่ะทุกคนย่านควายซนว่าจะเอาควายกินน้ำ <laughs> มาซอยยายเพ็ญเอาควายกินน้ำไม่ได้ค่ะเด้อ จะซนยายเพ็ญเด้ออีหล่ะ ห้ามซนนะห้ามซนนะ หันหน้ามาแล้ว <laughs> อย่าซนเด้อ นั่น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  หดน้ำให้ได้นี่อากาศร้อนนี่ บ่เคยเข้าใกล้ควายจักเทียได้อค่ะทุกคน ครั้งแรก ตั้งแต่อายุ14โอ้ยยายเพ็ญควายมายายเพ็ญก็ย้าน <laughs> ควายเข้าใกล้ยายเพ็ญยายเพ็ญย้าน ถอยถอย ย้านควายซน เอาหดน้ำให้ หดน้ำให้เย็นบ่ เย็นไหม น้องสาวบ่อยู่ มันเลี้ยงให้แบบจำเป็นเลยค่ะนี่กินน้ำหมดเลยนี่ ฮะ ป้าก็ห้อง เสียกับของขาบ้านี่มาพี่มากินน้ำ คิดจังไดล่ะ เสียของขา เอาจังนั้น <laughs> หันหน้ามาให้มาพี่ โอ้ย แข้งแค่ มากินน้ำกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำมาพี่ น้ำเปิดไว้ให้อยู่พี่เร็ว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  สิได้เอาหลังมาแล้วนี่ ถึงเอาถึงพอดีแหละ มามามากินน้ำ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำ บ่กล้าเข้าใกล้กล้วยเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญย่าน ผมมาแล้วมาแล้ว กินน้ำพี่ละอ่ะกินกินกิน กิน โอ้เป็นไข่ กินเอาบ่อยากแสดงว่าตัวนี้บ่อยาก บ่อยาก จะไปหด อ่อนนี่ ย่าน มาไก่ยายเพ็ญยายเพ็ญจะถอย กล้วยมาไก่ยายเพ็ญยายเพ็ญถอยยายเพ็ญย่าน <laughs> มาเลี้ยงกล้วยแต่ว่าย่านกล้วยมันจังไหนเนาะนี่เนาะ ไปเอาโต๊ะนั่นก่อน ไปเบิ่งโต๊ะนั่น โต๊ะนั้นเหยียบขี้ตม นั่น โต๊ะนั้นบ่อยากนะ มันอย่างแบบจำเป็นเลย แม่ ดมออกหลอกเลยบาด ออกหลอกเลยกล้วยงามเพิ่น กล้วยพันงามของสาว เมียฝรั่งเลี้ยงควายเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> เมียฝรั่งเลี้ยงควาย เลี้ยงแบบจำเป็น น้องสาวบ่อยู่ แต่ว่าย่านบ่กล้าเข้าใกล้แต่ว่ามันมาเลี้ยงจังไดนี่ สิไปรอดบ่นี่ ตัวน้องสาวสิมาฮอดเลยค่ะทุกคน ไปบางนี่เองบาง11 โมงเนาะไปขอนแก่นเนาะตัวสิไปฮอดมาฮอด อาจจะฮอดมื้อแลงพุ่นติแต่ยายเพ็ญสิได้เลี้ยงค่ะทุกคน จะรอดวันนี้ จะรอดไหม หล่ะอย่าซนเด้อ อย่าซนเด้ออย่าซนเด้อ อย่าซนเด้ออย่าซนเด้อ อย่าซนนะอย่าซนนะ มันสิซนบ่นอ เอาไก่หดน้ำให้ จะได้ใจแค่จิตกล้าจับ อย่าซนได้หล่ะเด้ออย่าซนเด้ออย่าซนเด้อโอ๊ยจับได้แล้วจับได้แล้วอีหล่าอย่าซนเด้อ อย่าซนเด้อบ่กล้าเข้าใกล้ปานใดเลยนะคะทุกคน <laughs> โอ๊ยให้ยายเพชรจับแล้ว โอ้ยดีมากดีมากดีมาก สิมมืออยู่ค่ะนี่มมือ <laughs> มมืออยู่ให้จับได้อยู่ บ่ได้เลี้ยงโดนเนาะค่ะเนาะ เขาบ่หาญเข้าใกล้ ควายพันธุ์นี่ เป็นพันธุ์ขี้ฮ้อนเด้อค่ะทุกคน เป็นพันธุ์ขี้ฮ้อน อาบน้ำให้ เดี๋ยวก็จะว่าให้เกียกขี้ตมอีกเด้นี่ กลุ่มหนึ่งอยู่ทางพู้น ควายน้อยบ่ทันได้กินน้ำเลย ยังบ่ทันได้กินน้ำเลย แต่ว่าเปิดทิ้งไว้นี่ล่ะ น้ำเต็มไว้อยู่ แม่นี่หดน้ำให้เมื่อกี้ค่ะทุกคนนะ ไปเกียกขี้ตมม้วนออกโลกอีกแล้วค่ะนะ เกียกอีกละ ควายน้อยไปทางพู้น ดีว่ามีลวดหนามล้อมไว้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็เลยสิเป็นเลี้ยงง่ายแน่ค่ะทุกคนนะ เมียฝรั่ง เมียฝรั่งเลี้ยงควายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ เลี้ยงควายให้น้องสาวเนาะ น้องสาวไปส่งลูกสาวให้ยายเพ็ญอยู่ขอนแก่น มาเลี้ยงควาย บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละค่ะ มาเลี้ยงแบบจำเป็น แบบกะทันหันปึ๊บปั๊บ <laughs> ปกติแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญก็จะออกมาล่ะค่ะ เวลา เพราะว่าทุกคนในบ้านเขารู้ว่ายายเพ็ญน่ะย้านควายเด้อค่ะทุกคน แต่ว่าแม่ยายเพ็ญมื้อนี้บ่เห็นออกมาค่ะ สงสัยคือสิไปนา ฝั่งทางพุ้นล่ะค่ะ อยู่ทางบ้านแม่ยายเพ็ญพุ้นล่ะ ก็สิออกไปนา ก็ยาก ยากไหมคะทุกคน สมาชิกอยู่บ้านคนบ่หลาย ยายเพ็ญก็เลยจำเป็นนะคะ จำเป็นมาเลี้ยงแบบ <laughs> จำเป็น จำเป็น <laughs> จะม่อมมือบ่ค่ะทุกคน <laughs> บรรยากาศเดี๋ยวแดด เดี๋ยวบดค่ะ ไปพุ้นล่ะ ยายเพ็ญอุตส่าห์หดน้ำล้างโตให้อย่างดีเนาะ สิไปเกียกขี้ตมอีกล่ะ เป็นควายพันธุ์ของน้องสาว เป็นควายที่ขี้ฮ้อนค่ะทุกคน ขี้ฮ้อน ต้องผูกไว้ ล่ามไว้ที่มีฮ่ม มีฮ่ม มี นี่ ใกล้ต้นไม้แบบนี้ค่ะทุกคน น้ำก็ต้องเตรียมไว้ให้ตลอด นี่ค่ะ ยายเพ็ญออกมาเบิ่งว่าเพิ่นมีน้ำกินบ่เนาะ มาหดน้ำให้ อีกจักหน่อยยายเพ็ญก็สิย้ายหลักไปผูกไว้ทางพู้นค่ะทุกคน บายบายนะ เกียกแล้ว นอนอีกแล้ว นอนอีกแล้ว นาน เบิ่งทีละ เอาอีกแล้ว จักหน่อยก็สิอยากมาอาบน้ำอีกเด้อ จักหน่อยก็สิย่างมานี่เด้อค่ะทุกคน คือจั่งเขารู้นี่แหละค่ะทุกคน ไปเกียกแล้วก็ย่างมานี่ ไม่เฮาล้างให้ใหม่เด้อค่ะ <laughs> ยายเพ็ญแล้วก็ตลกยายเพ็ญบ่หาญเข้าใกล้เนาะค่ะเนาะเวลาสิย่างมาใกล้ยายเพ็ญยายเพ็ญก็ถอยหนีย้าน เพราะว่าบ่ได้เลี้ยงโดนแล้วค่ะ ทุกคนยายเพ็ญเคยเลี้ยงแต่สมัยพู้นสมัยที่ยายเพ็ญเป็นเด็กหญิงอยู่ล่ะค่ะ ก่อนยายเพ็ญจะเข้ากรุงเทพนะคะยายเพ็ญเข้ากรุงเทพอายุ14เนาะนั่นล่ะค่ะ จากพุ่นมายายเพ็ญก็บ่เคยเข้าใกล้เลยเด้อค่ะ ทุกคนย่านมันซนไหมคะบ่หาญอู้แต่ว่าสมัยแต่ก่อนเนาะสมัยยายเพ็ญเป็นเด็กหญิงเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญน่ะเลี้ยง12โตเลยค่ะ ทุกคน12โตเลี้ยงคนเดียวพายเสือกนี่จนเซ่ละค่ะนำก้นฝูงควายห่อข้าวไปกินพร้อมเลยค่ะ สมัยนั้นเนาะห่อข้าวไปกินพร้อม เอาถุงพลาสติกอะค่ะพกไปนำลางเที่ยก็ไปได้เห็ดพร้อมค่ะ ทุกคน สมัยแต่กี้ยายเพ็ญน่ะบ่ได้มาอยู่บ้านแบบสุขสบายคือจั่งสมัยลูกสาวหลานสาวยายเพ็ญแบบนี้เด้ซุมื้อนี้เป็นสมัยสบายเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนนี่ลำบากอีหลีค่ะน้ำสกปรกน้ำขี้ตมน้ำขี้ตมที่มีขี้งัวขี้ควายไหมค่ะอยู่ทางเนาะสมัยก่อนเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ ทุกคน เครื่องเขาจำเป็นต้องย่างค่ะบ่ย่างก็บ่ได้เพราะว่าถนนตะกี้มันบ่มีถนนเลยนะคะทุกคนต้องจำเป็นต้องเดินไปลักษณะแบบนั้นล่ะค่ะ ตามก้นฝูงควายไปพาขี้ตมไปสกปรกปานใดก็ต้องเดินสมัยนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าสมัยซุมื้อนี้ถนนที่ยายเพ็ญเว้าถึงนะเจริญแล้วค่ะ เจริญแล้วสามารถไปถึงบ้านอื่นๆได้ค่ะ เป็นเส้นทางที่สัญจรไปมาหาสู่บ้านอื่นได้แบบสบายๆแล้วค่ะ สมัยตะกี้บ่ทันสมัยอีหลีค่ะ ทุกคน เบิ่งว่ายายเพ็ญสิกล้าเข้าใกล้ตัวนี้บ่มันสิซนยายเพ็ญบ่ค่ะทุกคนซนยายเพ็ญบ่อย่าซนเด้อหล่าเด้ออย่าซนเด้ออย่าซนเด้ออย่าซนเด้ออ้ายยายเพ็ญย้านคนยายเพ็ญย้านเออจับได้แล้วเดี๋ยวตัวที่สองจับได้แล้วจับได้แล้วเอาน้ำมาหดเอาน้ำมาหดเพิ่นอยากหดน้ำเอาน้ำมาหดเร็วๆอยากหดน้ำอีกแล้วนี่ฮ้อนไอ้นี่เขามาห่มเพิ่นฮ้อนเพิ่นฮ้อนให้อีกหดให้อีกอ้าวเพิ่นเป็นควายพันธุ์ที่ขี้ฮ้อนเนาะค่ะเนาะขี้ฮ้อน เพิ่นมีแฮงหลายเบิ่งติล่ะ แต่ว่าก็บ่หันเข้าใกล้คือเก่าล่ะเนาะ เพราะว่ายายเพ็ญยังใหม่สำหรับ <laughs> ควายฝูงนี้อยู่ ยังใหม่อยู่ บ่กล้า ย้านเขา เบิ่งติล่ะ เขาแหลมปิดเลยค่ะทุกคน แหลมปิดเลย แหลมปิด แหลมปิด <laughs> เพิ่นเพิ่งคลอดลูก จำได้ว่าแม่นี่แหละค่ะทุกคน ยายเพ็ญเคยลงคลิปอยู่ครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงเพิ่นคลอดลูกเพิ่นน่ะ แม่นี่แหละค่ะทุกคน แม่นี่แหละค่ะ เพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อน เพิ่นก็เลยสิผอมแหน่เนาะค่ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในช่วงนี้นำ หาหญ้ากินยาก จักหน่อยนี่หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วค่ะทุกคน บ่มีหม่องเลี้ยง ต้องหาหญ้า ต้องเกี่ยวให้กินอย่างเดียวเด้อค่ะ แถบบ้านยายเพ็ญสิเป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ทางอื่นเป็นคือกันบ่ค่ะ เวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ต้องนั่นค่ะทุกคน ต้องเก็บเฟียง อัดเฟียงเป็นก้อนๆไว้ เก็บไว้หลายๆ ตุนไว้ให้กินนี่แหละค่ะ ฤดูกาลช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละค่ะ เพิ่นสิบ่มีหญ้า ก็ตุนตรงนั้นละไว้ ก็สิคือกันแหล้วเนาะค่ะเนาะ หม่องใดก็ได้เนาะค่ะ คือกันกับบ้านยายเพ็ญนี่แหละ เพิ่นมีแฮงล่ะ เพิ่นก็ออกไปกินหญ้าต่อเลยนี่ โอ้ย ยายเพ็ญก็สิได้อยู่นำฝูงควายเด้อค่ะทุกคน จนพุ้นละ จนฮอดตอนเย็นน้องสาวมาเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญจั่งสิได้เข้าบ้าน พุ้น เพิ่นไปนอนเก็บขี้ตมอยู่แล้ว คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าค่ะ เลี้ยงควาย <laughs> เมียฝรั่งเลี้ยงควายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะ ยายเพ็ญสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย